บรรยากาศเที่ยงนาเจ๊ดำพี่น้องกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคน ลงมากับกระท่อมหายพี่น้อง ประเทศอัน เตียงออกมาอยู่ห่มขาม กระท่อมไว้ถ่านหายพี่น้อง <coughs> เอาขนมลงมาฝากนางพี่น้องเอ้ย แต่ลูกชายกับลูกไผ่คือสิเมื่อบ้านหรือว่าใด เอาขนมลงมาฝากนาง นางเถื่อได้กินกับแบบว่า นางเถื่อก็ให้แบบบ่ได้ถ่ายคลิปนะพี่น้อง แต่ว่า พี่น้องก็คือสิคิดฮอดน้องเต๋าเนาะแต่บ่กล้าสิเว้าหยังหลายกับเฮา แต่ยังสิไปหาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นบ่ได้ไปหาของพี่น้อง ขนมนั่นแหละสิส่งไปหา นี่แหละภารกิจที่เฮาเว้านะ ยังติดภารกิจน้องเต๋าแล้วก็ ทำธุระให้พี่สาวทาง นอร์เวย์ <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นเมื่อยเมื่อยลอยๆ หัวนี่ก็ยังหนัก ห่างกายก็ลอยๆปวดเมื่อยไปตามเส้นตามเอ็น ลาเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา ไปเอิ้นป้า มาแล้วเห็นตั้งแต่เที่ยงไก่คันไดประตูห้องน้ำก็เปิด พี่น้องบอกว่า <laughs> ขนมหลายไว้ขายนำบ่เจ้อุ้ยบ่เคยจักเทื่อพี่น้อง เพิ่นมาให้กินก็ต้องกินเนาะ ขายก็ส่วนขายของเฮาเล็กน้อยหั้นแหละปะลุงเอ้ย มาแล้วบ่ น่ะใช้ป้านะลูก <coughs> ป้าไปหยัง บ่แม่นไปลัดผู้บ่าวบ่ เจ๊ดำจะเอามาทำไมผัวน่ะอยู่คนเดียวสบายแล้ว ก็แม่นเนาะพี่น้องนางก็บ่ได้ทะเยอทะยานหาดอกก็เว้าไปตามเพลงซุเฮานั่นแหละเว้าในคลิปก็ได้เนาะ <coughs> ส่วนน้องเต๋าของ เอฟ ซี หลายๆคนก็รอก่อนเนาะพี่น้องให้เฮามีเหือมีแฮงกว่านี้ก่อน เฮายังเมื่อยยังลอย อ้าวกูลงมาคือบ่เห็นไผซะ อ้าว แป้นคือบ่เต็มมันนี่ช้านะใส่มาใส่
สบายดีป่าลุง
ไม่เสร็จนะสาย เจ๊ดำจะทำที่สลองว่ะสัน <laughs> มีเงิน
มาเฮือนทานมื้อเช้านี่
ไปยังเฮ้ย
มันงูกับบ้าเห็ดกู
อืมเกิดมามึงตายบ่ได้ผัวที่สาม
เออ
เออมึงหากระไดผัวเออผัวที่สี่แล้วเนาะมึงได้ผัวสามเถื่อแล้ว
สบายดีพี่น้อง อัน
พี่น้อง
ยังน้อยเดียวหนึ่งตีนกระปากมันน่ะ เมนูหน่อยผัดลงมาเนาะ
ตัวใหญ่เจ้ย
จำในมือนี่แหละ
อืมงูกระบาพุ่นน่ะ งูกระบาแต่ฝั่งไทยจะเอิ่นยังเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหคือกัน
แม่หนูหน่อยนะแกน้ำมันออกมาสู่กินเนาะ
อืม
นี่ อันนี้งานคอนกระบะขนาดได้ขึ้นมันก็นอนคุดอยู่
อืม
ว่าโปรตีนกับกระปากงูยังช้ำนี่โอ้ย
เกิดแม่นบ่
ฝรั่ง เกิดกูเหยียบหัวงูกับบา
เกิดแม่นบ่ได้ผัวที่สี่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ไม่ได้ซ่อนะไปจกมาให้ป้าให้ลูกนะกระตา
อ้าวเขาผัดปลากับไปใส่เขาเมื่อบ่อีอื่นน่ะ
จักแล้วบ่เห็นผู้ใดลงมานี่ก็ได้
อีลุงก็ไปใส่
มาเบิดแล้วบ่ลูก อืม
อืม
เก็บไว้ให้ดีแท็กกับกระถินกินไว้ให้เขากินพ่อบ่ได้เอาของในห้างกูไปกินเอ้ย
ขนมยังเฮ้ย
แล้วเบิ่งซื้อยังมาก็บ่ได้ยังจนแม่น่ะบ่ได้ทึนได้กำไรไปซังพี่น้องเอ้ย หัวโหดตดหายหมดแล้วบ่แม่นอีหยังว่าเขาเอิ้นกำไรหดอีหยัง
ขายกันเลย
เตือนไหนกำไรหดพี่น้องเอ้ยหัวโหดตดหาย ลงมาเจ๊ดำเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> กูน่ะนอนอยู่บนมือเอ้ยหากระลุกมาลงขีบบางบ่ายบ่ายนี่มันอยากตายเว้ยยากลุ่ม
กลัว นั่นแหละ พอปักดีอยู่ดีๆเขาอยู่อนาปัด
เออ ไปเกี่ยวให้พ้นห้
ทางนี้กะ ลำลังกับอติบ่ว่าหรอนะ
ำ
เจดำเจดำเนี่ย
อีซุยนะ
เออ กูหูสึได้เดียวนี่นะ คือสิสึแต่มื้อเช้านี่ สึนะ
เจดำกินเจดำเนี่ยคือสิกินบ่เป็นคือเถาแม่หรือว่าในได้พี่น้องเอ้ย
อืม
มาแบ่งเพิ่นกินนะ ต้นหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นขนมอันนั้นยังสีเอาไปให้บักเตานำแน่ เอฟ ซี เพิ่นว่าเอื้อใหญ่เพิ่นว่าแบ่งให้บักเตานำ หักจักมือใด จักไผสิไปหายเด้อพี่น้องหรือว่าในใดรอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ แต่แกตัวนี้มามื้อนี้ ตัวแกตัวว่านเนี่ย <coughs> อีร้อยแกะกินอันหนึ่งบ่ เฮ้ยกูบ่ทันกินข้าวขาวเที่ยงได้จนค่ำเลยเดี๋ยวนี้นะมันบ่อยาก
นี่ก็เอาแกงหน่อไม้เมนูน้อย เมนูน้อยว่าแกงหน่อไม้ ไผ่บ้านก็หน่อไม้ไหลใส่กัน
ไปไปเอาหน่อไม้
ก็ปัดเอาน้ำไม้ไหลมาให้อีกเลย
ไปไปเอาหน่อไม้ไหลมาใส่
ชุมแม่ตาว่าสันยังพันได้ปอกว่าสัน
เฮ้ยบักหุ่งมึงนะมันสุกนะไว้กินได้เด้อเฮ้ย ไก่สิสุกแล้ว
คือว่าสีเหลืองๆ
หุ่งเจดำพี่น้องต้นปักดกๆนะลำขาบังอยู่ พุ่นนะผู้
ยังหึงสี่หน่วยบ่ต่ำ
ก้นมาอยากสอดเลยเฮ้ย ภายในเห็นไอ้พ่อบักแทนบ่ บักแทนบ่ได้มาบ่มื้อนี้นะ อืมเป็นที่ศาลาพักใจเจดำพี่น้อง อืม อืม
ขอตัดใหม่เป็นให้แม่เด้อ <coughs> แล้วก็เล็กตัดก่อนเพียงหลุมฮะ
เอารถไทยได้สะดำ
บ่ได้กัน
เอาเออคือบ่เอาเข้าตารางซะ
เอาเอาเขานะฮะเอาห่านออกนี่
หันเด้ห้องนั่นน่ะ
มันเขายากตั้มให้แตกกันหน่อยหนึ่ง
โอ้โหพี่น้องผู้ให้แตกปึงเงิงเด้อ
ให้แตกนะ ผับเมื่อวานนี้
นี่นะอันนี้ก็ลงมาน่ะก็เห็นไพ่นะควรเตเตียดนี่หักบ่เห็นคนเนี่ย
อืม
แล้วก็ผ้านั่นน่ะที่ไปเง่งอยู่ค่ะก่อนตีกับปางง่างอยู่ค่ะ
ไป
ผัดเอิ้นหาไปบ่บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
<coughs> เข้าไปหมดแล้ว
หาเดินนั่งกระทินน้องกระทินลงไปเอิ้นเอาเอิ้นแนมเบิ่งป่าอยู่
<coughs>
เห็นอีเมนแม่ดำย่างอยู่พูนว่าซั่น
ยายงัวอยู่พูหน้าเราเหรอ
เอิ้นป้างประหลาดผู้บ่าวบ่อีลอยว่ะ
อันเมื่อวานนี่พ้นตก น้องสาวหลากับน้องเคยหลากับลูกชายหลา
<coughs> ได้เถอะ
แต่บีนั่นไปคุจิโร่เนาะ คุจิโร่ไปดอนภายใต้บ่มี บ่มีชูบ่มี เคยหลาว่ะหัวมันจะมาตามนัดอะไรได้ป้าเอ้ยนี่ อืม เมนูหน่อยจะลงเอาเท้าเช้าจอยเนี่ยไปไปไปกูจะไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิป
อืม
อืมจะไปคุจิโร่ได้หันไปแล้ว
<coughs>
ลงไปอุ้ยมันบ่ได้จิโร่เคยหลาไปไปไปต้นไปซาปลาน่ะจะน่าพ้นมาสิบ่ได้ พ่อกระซาปลาใส่ได้กระตู เอาขอหน่อยนี่
อืม
พ้นกะขาวมันเอามาอีหลีมาอีหลีทางนี้ก็พากันแล่นค่ะปลาหนูหน่อยแม่ สาวจอย หนูหน่อยกับสาวจอยนะคะไปนั่งอยู่ในหุ่มกระเดะนะคะแม่ว่าจะถ่ายรูปมาอยู่ใต้ผลหนาวนะว่าจ้ะ
<laughs> ได้ได้ลายอยู่สปานะ
จะได้จะตูให้เขาเลยไม่เฒ่า
น้องได้นะ
เอาโม่น้องให้หน้าให้ยาวต่อไม่เฒ่าหั่นดิ
เออให้โค้งผู้
นี่นะ ตัวแดนนี่
ในนี้
เก็บเพิ่นในเบิดดอก
โอ้ยสั่ง
ห่วยพากันยา
พ้นแห้งลีนอนะเฮ้ยเนาะ โหดยังพ้นนะบ้านเนี่ยนะ
คนแห้งดีเลยว่า
ตอนพ้นนะกูอยู่ปากซองนะเฮ้ย
ตรงนั้นเป็นพูน
กูไปเอากล่อง
ขึ้นมานั้น ขึ้นมาเห็นแต่บ่าวบอยกับ ลูกน้องอยู่แถวนี้เป่งน้ำลงน้อง
อืม อืม
บ่าวลุงบ่กังจ่องให้บ่าวตาสองจ่องคน
อืม อืม
ตั้งให้ยังจ้องนะวะ
เกอะเกอะเกอะ
มึงยามมาเลยเฮ้ยอันป้าน่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปดูหน่อยสองตัว
อืม ก็เบิ่งคักแล้วเพื่องนี่สิเอาไปขึ้นต้นคามได้ไดขึ้นปั๊มกระหนาวของเก่าแล้วพ้นถึง
มันสิอาดมัน
เออคันอัดอะคือ
อันนี้บักเกิมโทรเอารถให้
อืม อ่าจะแม่นจามยังบ่เบิดบ่เสียงอยู่
เปิดปอเท้ามันอยู่บ้าน
<coughs> เป็นไงแซ่บบ่
อันยังร้อยอัน
หอกแท้ก็เอาไปกินเออแซ่บเนาะว่าซั่น
นี่ยัง
มันอันบ่แม่นอันบักม่วงหิมพานต์บ่หรือว่าไดเองก็บ่จักเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หกถุงได้มาหกถุงให้มึงสองแกะกินหนึ่งเหลือสาม อิหยังเนื้อเนื้อกะลัดอิหยัง อ่านบ่ออกดอกพี่น้องเอ้ยตัวหนังสือตามตา <coughs> อ่านบ่ค่อยอันนั้นปานใดดอก แซ่บบ่อยล่ะให้กินหลายๆเลยบางจามปิดปิดปิดอยู่ เห็นในคลิปน้องเอิญโหเจ๊ดำเอาอันน่ะออกแล้ววะ สิออกมันสิ ลงไปนอนลองเบิ่งก่อนวะ
มาตัดไม้ต้นนั้นจะให้
คือบ่เอาอันน่ะเอาผักมาซับใส่บ่ได้บ่เฮ้ย
อืมมันใส่ไม้เนี่ยมันตอกตะปูเนี่ยมันแข็ง
ผู้สิตัดผู้สิน่ะก็แก่ใหม่มานอนตึกคืนว่าแล้วก็ไปล่ะ บ่แล้วดอก
ลงไปได้ตัดก่อนหน่อยจ้ะ
อือบ่แล้วดอกมื้อนี้นะเบิ่งคักเลย
อัน
ทานมันบ่เปียกบ่ใช่บ้านนี่นะ
เปียกแล้ว
อ่ะโกอีหยังบ่คือบ่คนเขาซะ
ให้มันแห้งก่อน
โอ้
ตากแดดไว้ให้ก่อน อันแม่น้อยๆว่าเออเอาออกได้ไหนก็ยังคือ
อันนี้บังก็คืออยู่ว่า
อืม
แน่บ่เห็นฮอดผู้ใดสิมา
อันนี้แหละจึงพึ่งจึงพึ่งอยู่ว่าซั่น
เออ ผู้ใดมาอันจอบมาอันนั้นก็ฮอดบ่เห็นก็ซ้ำ
อืม มีแต่หมาและเห่า
<coughs> อันนี้ก็ได้อันนึงอันนี้นะก็มาให้มึงอันนึง เขาอื่นยังเป็นตาแสบอยู่เนาะ ได้ได้สองอันมาให้มึงอันหนึ่ง อันนี้นะได้สาม
อ๋อฮอดบ่แซ่บทำ
มาให้มาให้ป้าดำอันหนึ่ง พอกันขีบหนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เพราะว่าเอาลายยาห่าง เมื่อยลอยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยจนสิค่ำแล้วนี่
อันนี้ก็
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ
มันไปห้างแดด ผู้ที่เอามา
ทุกๆท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดปุ่มกดชมพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งจบคลิป สบายดี อาลาปะลุงดู
สวัสดีป่าลุง